สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญ พารวยเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันตอนประมาณ4 โมงเย็นนะคะท่านผู้ชมจ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางแอดมินและ ทางช่องด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้มีเลขซองขาวนะคะของแท้แน่นอน1,000,000%นะคะงวดที่แล้วเข้าที่78นะคะงวดนี้ให้มาแล้วท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งแล้วค่ะนั่นละ เดี๋ยวเจ๊บุญเอาให้เบิ่งนะคะส่งมาให้แล้วค่ะใหม่ๆหมาดๆคุณบอกคุณแม่คงสิเห็น ชุด3ตัวตรงเม็ดเดียวนะคะที่ลงไห้เนาะ นั่นแหละ ถ้าชอบก็จัดก็ขัดก็ผ่านแค่นั้นเองนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าหลายคอมเมนต์เนาะค่ะหลายคอมเมนต์หลายอันหลายอย่าง หลายนานาจิตตังนะคะแต่เราไม่ต้องไปสนใจหรอกนะคุณพ่อคุณแม่เราสนใจที่ FC เฮ้านะคะ FC ตัวจริงเขาจะรู้ดีนะคะว่าเราเป็นยังไงยังไงนะคะ หนูก็ไม่ค่อยได้สนใจหนูไม่อยากสนใจคอมเมนต์โดยซ้ำนะคะ หากคอมเมนต์ไม่ดีก็ออกไปไม่ต้องเข้ามาดูแค่นั้นเองนะคะแต่คุณพี่เสื้อเหลืองเริ่มจะกลับมาอีกแล้วนะคะ คุณพี่เสื้อเหลืองนี่ถ้ามีอีกเทียนึงเนี่ยหนูขออนุญาตแล้วขึ้นจอเลยนะคะขึ้น ขออนุญาตแล้วขึ้นจอไม่รู้ว่าเป็นอะไรนักหนานะคะคุณพี่เสื้อเหลืองใส่แว่นตานี่ ไม่อยากบอกชื่อช่องหรอกค่ะนั่นแหละคุณเป็นอะไรกับฉันนักหนาไหม เวลาลงคลิปไปนี่ท่านหลวงก็จะว่าให้เลขไม่ถูก ก็เอามาลงท่านหลวงก็จะว่า มาทุกวันเลยเอาพอมาทุกวันแดงแต่เอาเฮ็ดคลิปอ่ะ คุณเป็นอหย่างมันยากอหย่างของคุณนักหนาสินี่ คุณก็อยู่ซื่อๆบ่เป็นแต่คุณเสือเหลือง ถ้ามีอีกเรื่องนึงเดี๋ยวช่องคุณขึ้นหน้าจอโชว์ให้คุณพ่อคุณแม่เห็นเลยด้วยว่า คนนี้ทำไมเป็นนิสัยแบบนี้นะคะ นั่นแหละก็บ่ได้อยากเว้าดอกท่านผู้ชมค่ะแต่ว่ามันก็ โอ๊ยจะจิวางไหนดีเนาะค่ะไม่ต้องไปสนใจค่ะคุณพ่อคุณแม่สนใจที่ตัวเลขเราอย่างเดียวนะคะนั่นแหละเนาะ เมื่อนี้ก็ไปทำบุญมากค่ะแต่ก็ไม่อยากได้บอกหรอกไปทำบุญไปเฮ็ดโรงทานมากกับเจ๊ใหญ่สายบุญเนาะค่ะไปทำมาแล้วอยู่ที่ วัดอาจารย์ไข่เนาะค่ะไปวัดอาจารย์ไข่ไปเฮ็ดโรงทานไปเฮ็ด เมื่อนี้เป็นบุญประจำ เป็นบุญประจำบ้านของอาจารย์วัดไข่อาจารย์ไข่เม็ดอาจารย์ไข่เม็ดเดียวนี่แหละค่ะท่านผู้ชมน้องเจบุญก็ไปเฮ็ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปแจกโรงทานไปแจกขนมนะคะ นั่นแหละ กับเจ๊ใหญ่สั่งออกไปมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็มารอลุ้นนะคะว่าจะเข้างวดนี้เนาะค่ะว่าสิเข้าบอหรือว่าจังใดแต่ว่าเพิ่นส่งมาให้แล้วเด้อ นี่ค่ะ เพิ่นว่าย้ำว่าของแท้แน่นอนนะน้องเจบุญหวยล็อกจากกองฉลากชุด3ตัวบนและ2ตัวล่าง นั่นแหละค่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเจบุญขอเขียนให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าห้ามเอาไปเผยแพร่เด็ดขาดเด้อว่าสันบ่เผยแพร่จังได๋ท่านผู้ชม ได้เลขมาผู้ใดสิบ่อยากเผยแพร่คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะเบิ่งค่ะ นี่ นี่ค่ะเพิ่นไหนมาแบบนี้เดี๋ยวใจบุญจะขึ้นใส่กระดาษให้เบิ่งอีกเยอะค่ะนี่เพิ่นไหนมาที่817แล้วก็อย่างนี้757แล้วก็71แล้วก็32แล้วก็33เนาะค่ะท่านผู้ชมอู้เบิ่งกลับหลังหนูกับวิ่นเดี๋ยวเวลาหนูเฮ็ด คลิปเสร็จหนูสิปิดกล้องกลับนะคะให้มันเป็นที่กล้องหน้านะคะคุณพ่อคุณแม่จ้ะเดี๋ยวเจ๊บุญขอเขียนให้ดูกันแล้วกันเนาะ เพิ่นบอกว่าห้ามเผยแพร่เด็ดขาดว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมจ๋าเนาะ ก็จะบุญขอจดใส่กระดาษขึ้นให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมจ๋า เลขหวยล็อกจากกองฉลากนะคะนี่มันจะมีตาฉลากแล้วมีเส้นลับน้ำเนาะค่ะ แต่ว่างวดเมื่อกี้มันเข่าลางเด้อก่อนคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาดูโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแต่ว่างวดนี้ มาเร็วเห็นว่าพรุ่งนี้เนาะค่ะมาเร็ว แต่ว่ามาเร็วก็หลุดแล้วนะ2 งวดแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะหลุดไป2 งวดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็เขียนแป๊บหนึ่งเพื่อขึ้นหน้าจอให้คุณพ่อคุณแม่เขาได้เห็นหลายๆคนเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะได้เห็น ชุด3ตัวตรงเม็ดเดียวตามที่เจ๊บุญลงคลิปไปให้แล้วนั่นแหละเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็มั่นใจอยู่เนาะค่ะว่างวดนี้น่าจะถูกอีกแต่ว่าคือจังเพิ่นให้มา619มันสิมันคิดว่าหางเทียมันสิเป็น ภายใน3ตัวนี่แหละแต่ว่ามันสิสลับตำแหน่งกันอยู่บอกคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาดูนะคะแล้วก็ บังเอิญเจ๊บุญจนตกใจเนาะเป็นหยังก็ต้องมาตรงกันกับของเจ๊ใหญ่สั่งออกที่ประมูลเนาะค่ะงวดนี้เด้อค่ะเจ๊ใหญ่สั่งออกเพิ่นบอกว่าเพิ่นเสียเงินไปประมูลนะคะไปประมูลให้มาตัวนี้ก็บ่รู้คือกันว่าจะมาหรือบ่มาก็รอเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมรอลุ้นนะคะถ้ามาก็ดีเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็สิได้มีเงินขึ้นมา หา บ่ว่าสิมาหาลูกหาหลานบางคนสิมาหาคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะเพราะมีเงินใส่สงกรานต์จังซี่เนาะ หลังจากนั้นอีก สมมติถือวันที่1 เมษายนเรา16 เมษายนกลับลงไปเฮ็ดงานอีกถืออีกจังซี่เด็กคุณพ่อแม่เขาก็สิมีเงินส่งมาให้ลูกหลานเนาะค่ะนั่นน่ะเพิ่นก็อยากให้ถืออยากให้ถือทุกตัวเลขทุกตัวเลขทุกแนวทางเนี่ยเพิ่นอยากให้ถือกันทุกคนนั่นแหละท่านผู้ชมที่เพิ่นเอามาให้สัมภาษณ์นี่เนาะแล้วก็แม่น้อย101ก็คือเอาโค้งสุดท้ายทีเดียวเลยก็คือเป็นวันพรุ่งนี้นะคะแม่น้อย101เนาะแล้วก็ปู่ลึกลับมากๆแล้วก็เสี่ยเล้งหมื่นล้านนะคะนั่นแหละเดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเจ๊บุญจะตามให้มื้ออื่นก็จะเก็บเรียบทุกสำนักเพราะว่าจะเป็นของแม่นีนะคะท่านผู้ชมบอกว่าตามแม่นีให้ด้วยแม่นีเลขวิ่งแล้วค่ะช่วงนี้แม่นียากนำไปล่ำนะคะงานบวงสรวงกันหลายหลายตั้งเพิ่นว่า เพิ่นกะว่ามันเข่าเทละโตอย่างสิเอ้าเฮาก็เลยว่าเอาคุณแม่นี้เป็นเลขวิ่งไม่ใช่หรอจังซี่เพิ่นว่าจับคู่ มันบ่เข้ามันก็บ่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เสียเงินเสียตังค์เนาะค่ะเดี๋ยวนี้เงินยังหายากอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้แม่ก็บ่อยากให้สัมภาษณ์แท้ว่าซั่น เอาแม่บ่ให้สัมภาษณ์เฮ็ดจังได FC เฮาก็รออยู่เนาะ ได้ไปอุ้ยยากคักนั่งว่าคุณแม่จ๋า โอเคนะคะ เดี๋ยวขอเขียนให้ดูนะคะ3ตัว2หาง2ตัวก็2หางนะคะ อันนี้บนอันนี้ล่าง เตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋า มาแล้วมาแล้ว ของแท้แน่นอนนะคะย้ำว่าของแท้แน่นอน มืออื่นก็รอตามมาเร็วนะคะแล้วก็ทุกสำนักค่ะมืออื่นเราจะร่วมอาจารย์ดังนะคะ อาจารย์สำนักใดอาจารย์เด็ดๆดังๆเขาจะมาร่วมกันมาคัดเลขนะคะว่าน่าจะมาตัวไหนหรือน่าจะอยู่ตัวไหนอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันแล้วแคปหน้าจอนะคะ มาแล้วหวยล็อกกองสลากนะคะประจำงวดวันที่1เมษายน 2567 ค่ะให้มาที่817นะคะแล้วก็575นะคะส่วนล่างนะคะมี2ตัวนะคะเข้าที่ให้ที่32และ33นะคะชอบจัดขัดผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าว่าชอบก็คือผ่านไปเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะ คุณก็เอามาให้เป็นแนวทางทุกแนวทางตัวเลขนั่นแหละเพิ่นอยากให้คุณพ่อคุณแม่ถือไปนำกันทุกคนค่ะบ่ว่าจะเป็นสำนักใดเนาะค่ะที่เพิ่นให้เลขมาเนี่ยก็คือเพิ่นว่าอยากให้ถูกกันทุกคนนั่นแหละอยากให้มีโชคมีชัยกันทุกคน แล้วก็รอความฝันน้องแอดน้องชายแอดพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวโทรสอบถามให้ในยินข่าวว่าเพิ่นฝันนะคะงวดนี้เพิ่นฝันแล้วเด้งวดเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบได้ขางูไงแต่ว่า ไม่เข้าเนาะไม่เข้าถือว่าหลุดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอตาม งวด พรุ่งนี้เดี๋ยวตามให้เด้อจ้าในส่วนของ เลขน้องชายแอดฝันแม่นนะคะแล้วก็ที่มาสรุปทุก สำนักดังไม่ว่าจะเป็นแม่ชีเม็ดเดียวสถานธรรมนะคะหวยซอง500,000นะคะแล้วก็เป็นพวกม้าเร็วอะไรทุกอย่างเนี่ยพวกนี้ใจบุญจัดการให้หมดทุกคนนะคะแล้วก็พ่อเรืองด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางทีมงานด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรใจบุญขอเอาตัวเลขลงเนาะแล้วก็จะขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะใครที่ดูคลิปนี้ใจบุญก็ขออวยพรอวยใจให้คุณพ่อคุณแม่ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะผู้ใดที่เดินทางกำลังเดินทางขึ้นมาบ้านก็คอยเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบอกปิดไว้บอกถือเพราะว่าข้อแห้งค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ